สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปริยานุช เอาสสกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อแพท กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สามนะคะ มหาวิทยาลัยบูรพา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ภาควิชานิเทศศาสตร์ สาขาวาทวิทยาและสื่อสารการแสดงค่ะอ๋อตอนนี้อายุ ยี่สิบ ปีค่ะ ก็นี่ก็เป็นคลิปที่สองของแพทแล้วนะคะ ใครที่ได้ฟังคลิปแรกไปแล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ให้กำลังใจแพทก่อน เดี๋ยวมีเพลงเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวฟังกันนะคะ กูหวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิต เมื่อต้องสูญไป เมื่อต้องเสียไป ฉันก็คลายเหมือนคนที่สิ้นหวัง ฉันกับเธอนับจากวันนี้ เป็นแค่ความหลัง แต่ยังเสียใจ แต่มันเสียใจ บอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม รักเธอมากเกิน รักเธอมากไป รักเหลือเกินรักเธอไม่มีใคร กูหวังจะมากเกิน หวังจะมากไป สูญเสียเธอเหมือนขาดใจ โอเคค่ะ ก็ได้ยินเสียงธรรมกรเล็กหน่อยนะ ก็อย่าว่ากัน โอเคขอบคุณมากค่ะ